มหลักคนไทย12ประการ ศิลธรรมศาสนาเจ็ดเรียนดูอธิป,ปไตยของประชแตดหักสาวินัยกฎหมาย หนึ่งรัชชาศาสนาพระมาหากรสัสองอสื่อสารเสียสละอทนได กฎหมายไทย